นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ วิเคราะห์ก่อนเกม แมนซิตี้ปะทะเอเวอร์ตัน ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคู่นี้แมนซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับเอเวอร์ตันที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมเวลา สี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย เราไปดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ของเป๊ป กูดิโอลามาในระบบ สี่ สาม สาม โดยผู้รักษาประตูใช้อาดาซอง คู่เซนเตอร์จอห์นสโตน ลาปอกขนาบข้างซ้ายขวาด้วยเจ้ากันเซโล คลายวอลเกอร์ ในแผงกองกลาง กุนโดกัน โรดี้ เดอะบอย สามประสานในแดนรุก ฟิลโฟเดน เออร์ลิงฮาแลนด์ และบาร์นาโดซิลวา ฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันมาในระบบ ห้า สาม สอง ผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดในแผงแนวรับ ห้า คน นาธานเพเทอร์สัน เบนกรอดฟี่ คอนเนอร์คาวดี เจมส์ทาคอฟสกี้ และมิโคเลนโก สามมิดฟิลด์ในแดนรุก อเล็กอิมโมบี อิดิซาแกนาเก อามาดูโอนาน่า สองหัวหอกที่เอเวอร์ตันใช้ในวันนี้ โดมินิก คาเวิร์ดลูวิน เดมารายเก โดยผู้ตัดสินในเกมนี้ แอนดี้ เมดเล่ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีม ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ เรือใบสีฟ้าแพ้ในเกมลีกเพียงแค่ครั้งเดียวจาก ยี่สิบเอ็ด นัดหลังสุดที่เล่นเกมสุดท้ายของปี โดยชนะไป สิบเอ็ด เสมอ เก้า ซึ่งเป็นการออกไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบหก เป๊ป กูดิโอลากุนซือชาวสเปนยืนยันว่าอาจจะมีการ rotation ทีม ซึ่งน่าจะเป็นโอกาสทองของแบร์นาโดซิลวาและฟิลโฟเดนที่ได้ออกสตาร์ทตัวจริง แต่ถึงยังไงก็ยังคงจะไม่มีรูเบนดิอาสเซนเตอร์แบ็กที่เจ็บอยู่เดิม ในรายของฮูเลียนอัลวาเรสกลับมาซ้อมกับทีมแล้วในวันศุกร์หลังจากฉลองแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินา แต่ก็ยังต้องรอดูว่ากองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาจะพร้อมลงสนามเลยหรือไม่ ฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตัน ทอฟฟี่สีน้ำเงินแพ้มา ยี่สิบเอ็ด นัดในพรีเมียร์ลีกปี สองพันยี่สิบสอง มันเป็นสถิติแพ้มากที่สุดเทียบเท่าของพวกเขาเองในการเล่นหนึ่งปี โดยพวกเขาเคยแพ้ ยี่สิบเอ็ด นัดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และ สองพันห้า กุนซืออย่างแฟรงค์ ลัมพาร์ดจะได้โดมินิก คาเวิร์ดลูวินกองหน้าคนเก่งของทีมกลับมาเป็นตัวหลัก หลังได้รับบาดเจ็บที่ต้นขาจนต้องพักไปราวสองเดือน ในรายของคอนเนอร์โคดี้จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้ง หลังลงเล่นไม่ได้ในเกมที่แล้วเนื่องจากเป็นการพบกับวูฟที่เป็นต้นสังกัดเดิม ซึ่งถูกยืมตัวมา แต่เยลี่มีนายังต้องรอประเมินความฟิตอีกครั้ง เราไปดูสถิติผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมโดยฝั่งเรือใบสีฟ้านัดล่าสุดออกไปเยือนลีดยูไนเต็ดด้วยผลสกอร์ชนะสามประตูต่อหนึ่งโดยผลงานห้านัดหลังสุดของซิตี้เป็นการเอาชนะได้ถึงสี่เกมและแพ้ไปเพียงหนึ่งเกม ผลงานห้านัดหลังสุดของเอเวอร์ตันเป็นการชนะสองแพ้สามจากห้าเกม โดยนัดล่าสุดเอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้ให้กับวูฟแฮมป์ตันสองประตูต่อหนึ่ง สถิติการพบกันระหว่างแมนซิตี้กับเอเวอร์ตัน ในห้านัดหลังสุดเป็นฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้เอาชนะไปได้แบบราบคาบทั้งห้านัดโดยนัดล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง เรือใบสีฟ้าออกไปเยือนเอเวอร์ตันและเอาชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตารางคะแนนในพรีเมียร์ลีกณตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้รั้งอันดับสองของตารางเป็นรองจ่าฝูงตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลเพียงห้าคะแนน ส่วนทีมเยือนเอเวอร์ตันอยู่ในอันดับสิบหกของตารางเหนือโซนตกชั้นเพียงสองอันดับเท่านั้น ซึ่งเกมนี้เอเวอร์ตันก็คงจะมาเน้นรับแบบรัดกุมยิงแน่นอนแต่ถ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงได้เร็วมากเท่าไหร่โอกาสที่สกอร์จะไหลก็ต้องเพิ่มขึ้นเมื่อทีมเยือนต่างก็ต้องการแต้มเพื่อขยับหนีจากโซนท้ายตารางพร้อมกับบวกกับฟอร์มช่วงหลังของทอฟฟี่ก็ยังดูสภาพไม่ค่อยดีแล้วแอดมินเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าของพวกเรามีดีพอที่จะกลับมาถล่มประตูให้เราได้เห็นอีกครั้ง ผลสกอร์ที่แอดมินคาดฝันศอกให้เลยแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันสามประตูต่อศูนย์ แฟนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับค่ำคืนนี้ว่าเรือใบสีฟ้าของพวกเราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ และผลสกอร์จะเป็นอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือ พวกเดียวกัน